เห็นหน้าตาอย่างนี้ เห็นรูปร่าง map อย่างนี้ ใช่ครับ คุณทายถูกแล้ว นี่คือ The Strongest Battleground หนึ่งใน map ที่น้องๆ อยากให้ผมเล่นมากที่สุด แต่ผมเล่นไม่เก่งเอาซะเลย นี่ ผมได้ไปฝึกมานิดหน่อย พอจะ kill ได้สัก สาม ตัวอยู่นะ ไปมั่วๆตัวเหลงมา มาแล้ววันนี้เราได้มาเจอกับพี่บิ๊กแคทเดี๋ยววันนี้เราจะมาดวลกันว่าใครจะชนะมากกว่ากันใน สาม ยก เอาละครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตอนนี้เราไปวอร์มฝีมือกันดีกว่า พี่เพลงมีอะไรจะให้โอ้
ซาหลบยังเห็นนี่คือ
เฮ้ยตัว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 โดนโดนโอ้โหโดนเต็มโดนเต็มเฮ้ยช็อตนี้ต้องฝึกเราต้องรีบฝึกเอาเอาเอาโอ้ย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 โอ้โหดู combo combo คอมจอย combo คอมจอยเฮ้ย
ว้าย
สุดยอดเขาทำยังไงวะน่ะเฮ้ย ว้าวเอา
โอ้โอ้โอ้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เรามาตั้งตัวก่อนเราตั้งตัวก่อน จังหวะนี้นะไปเลยนี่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 ปั๊บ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 งัดดาบอีกหนึ่งที แล้วก็โอ้ยสไลด์หลบไปไหนเพื่อนอยู่นี่
เอ้ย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 
นี่ปาม
โอ้
เฮ้ยไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้มอุ้ยเราโดนเองว่ะโอ้โห ไอพี่บิ๊กแคทโอ้โห โอ้โหไม้ไม้ของไอ้กระบองเหล็กมันยาวกว่าเราทุกคน ไม้กระบองเหล็กมันมันยาวกว่าเรามันยาวกว่าแล้วก็อือหือ
โอ้
โอ้โหจะไปไหนจ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
ว้า
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยตอนซ้อมถือว่าทำได้ดี ตอนเอาจริงจะได้ดีอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยโอ้โหไม่โดนไม่มีการโดนไม่มีการโดนเลย
เอ้ยจ้า
โอ้ยอุ้ยเขาลุกเร็วลุกเร็วโอ้โหลุกแล้วเขาตีเร็วโอ้โหตาหน้าตายกว่าโอ้โหตายเรียบร้อย พุ่งไปแล้วก็ต่อย
อ่ะ
ต่อยต่อยแล้วก็ตุ๊ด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 แล้วก็งัดไปหนึ่งทีแล้วก็มัดไตลม
โอ้
เรียบร้อยฮะโอ้โห ไอเกมนี้มัน combo ยังไงถ้าน้องๆรู้น้องๆพิมพ์ combo มาบอกพี่ด้วยนะน้องๆไอ้พี่จะได้เอามาฝึกให้เก่งเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ่ะอ่ะ
เอ้ยทุกคนจังหวะนี้แหละพิมพ์มาเลยพี่กิตหล่อมากรักพี่กิตนะพิมพ์มายาวๆรัวๆไปเลยนี่นี่นี่ไป
โอ้ยโอ้ย
อ๋อเรียบร้อยฮะโอ้ยงัดไปหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ลืมลืมลืมดูว่าดีเลยอยู่
เออ
เรียบร้อย เป็นไงทุกคนตอนซ้อมถือว่าทำได้ดีเดี๋ยวเราไปเอาจริงกันดีกว่าดูดิว่าเราจะไหวหรือเปล่า มาพี่เพลงพร้อมแล้วก็มาเฮ้ยเขาเปิด ulti เขาเปิด ulti ทุกคนเขาเปิด
มาเลยพี่กิต มาแล้วอือ
ulti อ้าวไม่นะอ้าว อ้าว
ไปไหนแล้ววะโอ้
โอ้โหมันเปิด ulti เอามั่งดิ มีคนเดียวไง โอ้โหโดนก่อนวะ โอ้โหโดนเต็มเต็ม
เออย่า
โอ้โห
ย่า
มา เอ้ยเรียบร้อยโดนเองนี่แหละ
นี่แน
เรียบร้อยจ่ริงๆ เฮ้ยเฮ้ยไม่นะเฮ้ยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเฮ้ยมันอยู่ด้านหลัง
อยู่นี่ยังไงแล้ว
อ้าวไม่ได้
เฮ้ยนี่แน่
เรียบร้อย ตาย
ลงดินไปซะพ่อหนุ่ม
อ้าว
หัวล้าน
เรียบร้อยทุกคนโดนนำไปก่อนหนึ่งศูนย์ โอ้โห เขาเอาอันตีมาใช้อะทุกคนเขาเอาอันตีตอนซ้อมมาใช้เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่มวยปั้มเฮ้ยโอ้โห
ฮู้
โอ้โห เขาที่มันใจร้ายจริงๆโอ้โหดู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 กระโดดเข้าไปในท่าเขาแท้ๆโอ้โหดู โอ้โหนี่ตอนซ้อมเขาอ่อยเหรอเปล่าเนี่ย ปั๊บหนึ่งสองสามสี่ปั๊บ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 งัดไปหนึ่งทีแล้วก็ไอ้
เออ โอ้
ไม่โดน
เฮ้ย
โอ้โห ตายครับตายที่สวยที่สวยจังหวะนี้โอ้ยโดนเองโดนเองโอ้ยตั้งการไม่ขึ้นเลย ตายทุกคนทุกคนว่าจะพลิกได้ไหม ทุกคนว่าจะพลิกได้ไหม
พลิกไม่ได้หรอกนะ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมเขากระโดดอย่างนั้นได้
ฉันอะเออ โอ้ย
เฮ้ยไม่โดนโอ้โห
เฮ้ยไม่โดน
หนึ่งสองสามเจ็บเฮ้ยไม่โดน
ไม่โดนจัดกัน
โอ้โหโดนเองโดนเองอีกแล้วทุกคน
เออ อาชู
ทุกคนเอาใจช่วยพี่กิตด้วยพี่กิตจะตายอีกแล้วถ้าพี่กิตแพ้ตอนนี้คือพี่กิตแพ้เลย
โอ้ย
เออได้แล้ว
โอ้ย โอ้ย
หนึ่งโอ้ย ทำไมทำไมเราชนะเองตลอดเลยเนี่ย โอ้โห แย่แล้วทุกคนโอ้โห หนึ่งสองสามแล้วก็งัดไปหนึ่งทีแล้วก็งัดเฮ้ยไม่โดน
โอ้ยโอ้ ย
หลุดคอมโบเฉย โอ้ย แย่แล้วพี่กิตแพ้ขาดลอยเลยเออหัวปักพื้นเลย
ขอลงดินไปซะเจ้าหัวล้าน้
เอ ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
มาตอนไหนอ่ะในที่เผยอย่างนั้นเหรออืมอืมอืมอีอ่าอืมอ่า
เอ้ย ตอนนี้เราแพ้แล้วเป็นช่วงเวลาของการเอาคืนล้วนๆ โอ้โหล่วงล่วงโอ้ยเราก็ล่วง โอ้โหดูอ่ะล่วงรัวๆเลย เอ้ย
โอ้ย
มันไม่จะลงเขาเลย โอ้ยโดนอีกแล้ว โดนไม้เบสบอลเขาอีกแล้วโอ้โหเขาตีงัดจากพื้นด้วยว่ะทุกคน
อู้
เราสามารถต่อยงัดจากพื้นได้ไหมเนี่ย โอ้โหเหนื่อยจริงเหนื่อยจัง
ไม่ได้
เหนื่อยจริงเหนื่อยจังโอ้โหไม่โดนต่อยไม่โดนด้วยไง เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออเออโอ้โห เขาก็เดินไปก่อนอ่ะเขาเดินไปก่อน โอ้โหดูปึ๊บปั๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพุ่งหนีพุ่งหนีแบบตึงๆพุ่งไปเลยเอ้ยไม่โดนอีกแล้ว โอ้ยไม้เขามันยาวโดนลูกดอกเลยว่ะ โอ้ย โอ้ยแล้วพี่กิตไม่น่ารอดจังหวะนี้เฮ้ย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  โอ้ยโดนอีกแล้ว พี่กิตโดนทุกดอกเลย เอ้ย ปัง
โอ้ย
ปัง
โอ้ย
โอ้ยพี่กิตโดนทุกดอกเลยโอ้ยโดนอีกแล้ว
อีกิต ทีแมนดาว
พี่กิตโดนทุกดอกเลย ไม่น่ารอดไม่น่ารอดอีกแล้ว โอ้ยโดนอีกแล้ว เฮ้ยน้องๆเห็นแล้วใช่ไหมว่าน้องๆอยากขอแบบนี้เข้ามา ไม่เป็นไรหรอกพี่กิตจะเก่งไง
โอ้ย
นี่นี่นี่คิดว่าหลบได้ตลอดหรือยังไง ฮะ
เออ
โคตรสวยเขาต้องมาเอาคืนเราแน่ๆนี่ไงเขาเกิดมาแล้ว ไอ้กระบองเหล็กเอ๋ยแม้ว่าฉันจะแพ้ในโมนัสโอ้โห แล้วก็สไลด์เฮ้ยเขาโหลดอีกแล้วโดดรัวๆเลยว่ะ โอ้ย
ชู
โอ้ยโดดรัวๆเลย เออเออ เออ
วะ
มาเอาจริง เออไม่โดน โอ้ไม่นะ ไม่นะไม่นะไม่นะเออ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  เออ ไปได้โอ้โหมาเอาจริงเราไม่ทันเรากดใช้ไม่ทัน เออเอองัดหน้าไปที
ว้า
ง เออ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 
อ่ะ
เอ้ยเรียบร้อยเฮ้ยทำไมตอนซ้อมมันเก่งจังวะเฮ้ยไอ้นี่มันมวยวัดนี่วะพี่เนี่ย
ว้า
แม่งตอนซ้อมเก่งเก่งตอนจริงต่อยไม่โดน เฮ้ย แล้วแล้ว
พี่ต้องเจอกับผู้ชายคนนี้
เฮ้ยนั่นมัน นั่นมัน นั่นมันแฟรงกี้ใช่ไหม แฟรงกี้จากวันพีซ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันเป็นไซบอร์กเหมือนกัน
ไม่ใช่
มันเป็นไซบอร์กเหมือนกัน
เฮ้ยยิงไม่โดน
เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยสไลด์ออกหลังโอ้ยโดนเองโอ้โหเต็มเต็มอก
ชู
เต็มยอดอกโอ้โห ระเบิดปานามา โอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 
งัดไปหนึ่งที โอ้ย โดนอีกแล้วพี่กิตตายแล้วเฮ้ยยังไม่ตายพี่กิตยังไม่ตา
ว้า ไม่พี่กินยาเข้ามา
ย
อย่าเข้ามาไง
เฮ้ยโอ้โหเต็มเต็มหน้าเรียบร้อยฮะ พี่กิตลาโลกลาโลกที่ไหน
เฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายเขายังไม่ตาย
เออ เฮ้ยเราเก็บฮิวได้ตรงไหนมั้งวะแบบนี้มันมีฮิวไหมมันไม่มีฮิว
อุ้ยอุ้ย
ไอ้ลูกศิษย์คิดล้างอาจารย์อ้าวเรียบร้อยเฮ้ยยังไม่ตายพี่กิตยังไม่ตายโอ้โหเรียบร้อยนั่นมันมัดเดียวกับอาจารย์เลยนะ
แต่แล้ว
ฮึบ เฮ้ยมันพุ่งจะแรงเกินไปแล้วน้องชาย มันจะแรงเกินไปแล้ว
โอ้ยโอ้ย ว้า
ไป
ว้า
ไปเฮ้ยกันเฮ้ยทำไมเขากันได้
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย เอ้ย เรากดกันไม่ค่อยจะติดเลยทุกคน เอ้ย เนี่ยเรากดกันไม่ค่อยจะติดเลย เรียบร้อยฮะเรียบร้อยช็อตนี้เรียบร้อย
โอ้แล้วยิงไปไหนวะเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้ว เออเออมัดอะไรไม่รู้แหละนั่นแหละจืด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 แล้วก็ปั๊มเฮ้ยงัดศพได้เรางัดศพได้เอ้ย
อ่า อ่า อ่า
ดูดิ
ใจบอกเจ๊ง
มวย มวยซ้อมนี่โคตรเก่งจริงเลยเป็นไงฮะตอนนี้ หน้าซีดเหมือนในคลิปนี้เลยทุกคนโอ้โหไม่ไหว เก่งแต่ตอนซ้อมพอเอาจริงสู้เขาไม่ได้เลยเอาเป็นว่าทุกคนชอบคลิปนี้เดี๋ยวพี่จะไปฝึกมาต่อแล้วพี่จะได้เก่งๆเดี๋ยวมาดวลกันใหม่แต่ทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะฝากกดติดตามพี่บิ๊กแคทก็ด้วยเอาล่ะพี่ไปแล้วบ๊ายบายนะทุกคน
บายบาย